ศาลรัฐธรรมนูญให้แพทองธารชินวัตรพ้นตำแหน่งนายก ปมคลิปเสียงคุยฮุนเซน วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี กรณีคลิปเสียงสนทนาสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา ล่าสุดศาลวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เหตุไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมและขาดคุณสมบัติ ให้นายกและครม.พ้นจากตำแหน่ง วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยคำร้องคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่ ตามคำร้องของสมาชิกวุฒิสภา สามสิบหก คน สำหรับคำร้องนี้สมาชิกวุฒิสภาจำนวน สามสิบหก คน เขาชื่อร้องว่าปรากฏคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี กับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา ตามที่เผยแพร่สื่อมวลชนเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกแปด ซึ่งนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นเสียงการสนทนาของตนเองจริง แม้ผู้ถูกร้องจะแถลงข่าวในเวลาต่อมาว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์แบบส่วนตัว โดยมีเจตนาเจรจาต่อรองอย่างนุ่มนวล เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยก็ตาม แต่ผู้ร้องเห็นว่านายกรัฐมนตรีแสดงออกซึ่งความนิ่งเฉย และไม่ปฏิบัติตามหน้าที่โต้ตอบหรือกำหนดมาตรการ รวมถึงเจรจาระหว่างประเทศด้วยตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่บุคคลผู้อยู่ในสภาวะ วิสัยและพฤติการแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีพึงกระทำ เพราะเหตุแห่งความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะเป็นฝั่งเดียวกันกับกัมพูชา พร้อมที่จะทำตามหรือจัดการตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการมาโดยตลอด ส่วนแม่ทัพภาคสองนายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้าม นายกรัฐมนตรีไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง